สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาชมภาพด้านบนเด้อจ้าเด้อ มาชมสวนผัก สวนผักคนไทย คนไทยปลูกผักไทยขาย คนไทยในเยอรมันมาเบิ่งนำกันว่าสวนเพิ่นกว้างเพิ่นใหญ่ขนาดใด มาชมภาพด้านบนเด้อจ้า เบิ่งผักกำลังเขียวกำลังงาม ช่วงก่อนนี่มาถ่ายผักบ่ทันได้ใหญ่ ผักบ่ทันได้ขึ้น มันก็เลยแนมเห็นตั้งแต่ดิน ช่วงนี้ผักเพิ่นเขียวเพิ่นงามแล้ว แน่พี่น้อง คะน้า ผักชีหอม กวางตุ้ง กะเพรา โหระพา นางตู่ หมากพริก หมากโตน น้ำเต้า หมากอึฟักทอง มีเกือบหมดทุกชนิดพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ฝั่งผักไทยเด้อจ้า ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งผักไทย อีกฝั่งหนึ่งนี่สิเป็นฝั่งผักฝรั่ง แฟนเพิ่นก็ปลูกผักคือกัน พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็ปลูกผักฝรั่ง เจี๊ยบลาวก็ปลูกผักไทย ขายผักไทย นี่ล่ะค่ะอาชีพหนึ่งของแม่บ้านเยอรมัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือกันล่ะกับอยู่บ้านเฮา แต่ว่าปลูกผักอยู่เมืองเยอรมันนี่เป็นราคาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อเด้อ ซื้ออยู่สวนเพิ่นบ่ได้แพงคือไปซื้ออยู่ร้านเอเชีย ถ้าผู้ใดมาฮอดสวนแล้วแถมแจก แถมพร้อม แจกพร้อมพี่น้องเอ้ย ราคากันเอง แม่ค้าใจดี มาชมนำกันเด้อจ้า ฝอยมาดนแล้วก็สิแค่นี้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ มาเบิ่งภาพด้านบนนำกันจ้า